Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.
เคาะฮะ ไม่มีสเกลซูมแล้ว
ตายแล้ว ให้เขาไปเถอะ
เออ
เห็นนะเล่นอย่างเงี้ยโอกาสชนะมันมากกว่าไงเราวอชนะ
อื ม เอาละฮะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Hero of Newerth นะครับ ขออนุญาต test ไมค์นิดนึง ฮัลโหลต้นได้ยินไหมเพื่อน
ฮัลโหล
เสียงกูชัดปะวะ
ชัดมาก
โอเคสุดยอด
ได้ยินว่าซื้อใหม่
กลัวแม่งไม่ชัด เออ
ลงทุนนี่หว่า
สนับสนุน มีสนับสนุนมีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ใครวะ
แม่กู <laughs> แม่ขอเงินหน่อย
<laughs> ตายแล้ว
ต้องขอบคุณแม่อีกครั้ง <laughs> เอาดีเอาจริงเอาจริงจังฮะ เดี๋ยวให้คุณต้องอธิบาย skill กันดีกว่าครับการเล่น Deadwood นะมันเป็นฮีโร่ที่แบบโคตรโหดเลยเค
อันนี้นี่เปเล่ต้องร้องอ่ะ
<laughs> กูก็ตายหยุดแล้วนะ
มา skill เชื่อ skill หนึ่งมันจะเป็นวงอ่ะประมาณ hammer stun ประมาณนั้น คือกดแล้วล็อกเป้า
นี่มึงตีใกล้หมดเลยนี่หว่าโดนลักหน้า
กด โหอารักหน้าด้วย
โดนลักหน้า
งานหยาบมาละ งานโคตรหยาบเลยไม่ใช่หยาบธรรมดา
อ่า
มันตีกูฟรีไงมันตีแล้วคีไม่ตามด้วย
อ่า
มางั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเรายืนดูดเวล
ทำไมวะ เพราะอะไรวะจริงคิดไม่ตามวะ
สอนอธิบาย skill ดีกว่า มันกด Q แล้วคลิกที่ตัวมัน creep จะขึ้นมาตี
อ๋อตีเวทเหรอ
ใช่เรามาอธิบาย skill ดีกว่า
อ่าฮะ
ระหว่างรอ creep ก็ skill หนึ่งมันจะเก็บมันจะเป็นวงใช่ไหมแล้วว่าเสร็จวางไปอ่ะ
ไปต่อ
อีก 2 วิมันจะระเบิดขึ้นมาแล้วถ้าตัวที่อยู่ในวงอ่ะจะโดนเลือดแล้วก็
อืม
เดินไม่ได้
อืม
สร้าง damage 250 หน่วยแล้วก็ลดเกราะอีกด้วย ส่วน skill 2เนี่ยเป็น skill ที่กดเมื่อกี้กินต้นไม้เห็นป่ะมี 5 อันก็มันจะเพิ่ม
อ่า
damage ได้สูงสุด60 หน่วยด้วยกันแล้วก็เวลาปามันจะติด slow แล้วก็ mini stun ด้วย
ก็คือสามารถปาได้หรือเอาไว้เคาะตีอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเอาเวลาคีปแบบเนี้ยฮะ
ใช่ ใช่ตีได้ โอ้โหไม่ได้ตีเลยเว้ยแม่ง
โอ้โห โยนไปหามันหน่อยไปมันกวนตีเราแล้ว
จังหวะแม่งคีแม่งเข้าป้อมแม่งดูดิ
เอาล็อกเลยนี่ครับมันกด skill รอแล้วยังไงต่อทุบสู้ครับตอนนี้มันทู่ฮะ เอาก่อนฮะยังไงครับนี่ครับเคาะไปก่อน slow ไปก่อนยังไงครับ
เอาเด้เอาเด้ มาเด้มาเด้
หิวมาเด้มาเด้
เอาเด้ เอาเด้เอาเด้เฮ้ย
นี่เอาเด้
smackdown เลยเอ้ยเอาเว้ย
<laughs>
โอ้โหได้เฉยว่ะ
มันหิวไงเห็ดเกิด
มาเลย
เอาฮะได้ขวดแล้วฮะ นี่เอาเข้ามาล็อกด้วย นี่คือแต่พูดถึงไอ้ฮีโร่ตัวนี้ ulti มันกายภาพใช่ไหม
มา ใช่ทะลุทุกอย่าง
อ่า
ก็มาต่อ skill ดีกว่า
โอเคไปต่อ
เดี๋ยวคิวก่อนอ๋อ skill 3ก็เป็น skill อ่ะ มันจะวิ่งทะลุต้นไม้เว้ยวิ่งทะลุได้หมดเลยพวกนี้แต่ขึ้นเนินลงเนินไม่ได้นะ
อืม อืม ม้วนเห็นมึงวะ แต่เราสามารถวางจากระยะไกลได้นะ
ไม่เห็นไม่เห็น ใช่
ฮะแล้วดูความแม่นของคุณต้นฮะ ไปเว้ยต้น โชว์ skill เอาฮะโดนไล่อยู่ครับ นี่ครับปลากับพื้นฮะอย่างนี้ครับแม่นๆครับอย่างนี้แล้วเราจะเอายังไงต่อมาปลามาแล้วไงต่อวิ่งตามมาเซ่เอาเด้มาเด้มาแล้วไงต่อครับ นี่ครับเราจะ skill ปาไม้อย่างนี้เบาๆฮะ เอากินต้นไม้ฮะ ปาไปเลยอย่างนี้
ไปทางนี้ก็ได้วะลักหน้าวิ่งมาละ
เออ จริงเหรอ
คุมอะดอกไม้เออลักหน้ามาละ แต่ถ้าวิ่งลงไปวิ่งตรงเนี้ยเจอแน่ๆวิ่งตรงนี้เสียเลือดหน่อยไม่เป็นไรไม่ตายก็พอแล้ว
อืม
มา skill 3ใช่ไหมเวลาเรากดใช้อ่ะเราจะวิ่งเร็วขึ้น
อ่าฮะ
3%เว้ยแล้วก็ทะลุต้นไม้
โอ้โห ซะเยอะเลยสัตว์บอก GM ออกนี่ <laughs> 3% โอเคต่อ
แล้วก็ตีเร็วขึ้นอีก15หน่วย
โอเคอย่างนี้ค่อยพายให้อภัยได้หน่อย
<laughs> ก็ดีนะเว้ยเวลาวิ่งทะลุต้นไม้เวลาไล่
ไม่ดิ 3% ดิหมายถึงวิ่งเร็วขึ้น 3% เนี่ย
อ๋อ
เอาฮะมาต่อครับ
ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว
นี่ครับเขาจะแบบคือการกินต้นไม้เนี่ยมันมานาน้อยมากครับ เราควรจะแบบว่าเกิดมาบอกครับกินต้นไม้สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยออกมาบอกก็ได้ นี่ครับล็อกไม่โดนครับปาอ่านไม้อาทินโอ้โหพลาดฮะ เราจะใช้จินตนาการในการวางไม้ครับเพราะมัน2วิอ่ะ นี่ครับเน้นๆฮะทีนี้โดนแน่นอนโอ้โหสเกลมี damage ครับปาไม้อาทีนึงยังไงครับสเกลวิ่งต่อโอ้โหโดน ulti ฮะ โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน เอาฮะ skill 3นี่ครับ โอ้โหเลือดมึง
ก็ ขอให้โชคดี
เลือดมึง
เราวิ่งมาทางนี้แล้ว
<laughs> เลือดมึง2คนรวมกันยังไม่ถึง100เลย เฮ้ยมันรอดอยู่มี mana wind walk
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่6สักทีวะเพื่อน
นั่นเด็วิ่งแก๊งอย่างเดียวเลย
เนี่ยดูดิ ถ้า6นี่คือทุบใครก็ตายอ่ะตอนนี้เนาะสำหรับต้นเกมอ่ะเนาะ ส่วน
เข้าไปนี่ล่วงเองแน่ๆเลย
นี่ฮะล็อกก่อนนะ ทีฮะเคาะฮะเคาะฮะช่วยกันเคาะช่วยกันเคาะก่อนตอนนี้ช่วยเคาะช่วยเคาะก่อน
อือหือ
โอ้โหลักหน้ามาด้วยอ๋อมึงโดนลักหน้าตีอยู่ข้างหลังนี่หว่าใช่ไหม
ลักหน้ามาอีก เออยังไม่อธิบาย ulti เลย
เออ
ulti เนี่ยมันจะเป็นกดแล้วใช้ล็อกเป้าก็คือทุบหัว
อ่า
ก็ มันจะเวลาทุบใช่ป่ะมันจะลดเลือดไอ้ลด strength ลง 35%ของเป้าหมายอ่ะเออแล้วก็โดน
อืม อืม
damage อีก600หน่วย
อืม
ทำให้ติด stun ด้วยแล้วก็ slow เฉียบพลันอีก 100% นี่1วิพูดผิด
อืม ต้นแต่พูดถึงอะถ้าสมมติว่าเราเล่นอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบนะลักหน้ามันยิงฟรีตลอดเลยนะเพราะมันเป็นตัวตีไกลอะ
ใช่แล้วทีมเรามัน
ไม่มีตัวตีไกลเลย
นี่หมดเลยตีใกล้หมดเลยอ่ะ
อืม
เออเมื่อกี้ ulti อะ slow เฉียบพลัน5วินะ 100% 5วิ
อ่า ต้องมี PK แล้วล่ะใช่ปะตัวนี้ต้องคู่ PK เท่านั้น เมื่อไหร่มึงจะหกเนี่ย
นั่นดิรอมานานมากแล้วเนี่ย
ครับสำหรับการเทคนิคการเจออารักหน้านะเราควรจะมีวาร์ป
วิ่งไม่พักเลยเนี่ยคิวเนี่ยคิว2 assist 2เนี่ย
เออ มึงไม่ฟาร์มก่อนเหรอจะได้ PK เร็วๆเพื่อน
The enemy is advancing.
นี่ครับล็อกนิดนึงก็เอาฮะ
โอ้โหอยากจะไล่ตบจริงๆเลย ไม่มี ulti
ไม่ได้มี ulti มึงอะต้องมี warp เว้ยถ้ามึงเจอลักหน้าเว้ย แต่มันโยนปุ๊บ ulti เอ้ย ulti หนีเลย
warp หนีหรือเปล่า
เออ warp หนีเออใช่ผู้ผิด
ถอยไป
<laughs> นี่ครับเห็นปะมันจะมีชาร์จครับเก็บชาร์จเนี่ยลดลงเรื่อยๆฮะ เฮ้ยทุบโซนดีกว่าวะ มันช่างกล้าเหลือเกิน
The enemy is advancing. The Hellborn have overrun a Legion FOB.
skill 3หาเลยปะล่ะ ว่ามันอยู่ในป่านี่แหละ อ๋ออยู่ล่างแล้วอยู่ล่างแล้วอยู่ล่างนี่ไง มันใช่เรื่องไหมเล่าเชื่อเรื่องไหมนี่ครับล็อกไปอยู่ตรงกลางฮะยังไงครับนี่ครับหลบไปได้ด้วยยังไงต่อนี่ครับยังไม่ได้ ulti นะกัดต้นไม้อยู่นี่กัดต้นไม้ว่างนะตีนี่ทุบทีนึง จะรอได้ยังไงคู่
ขู่ก่อนขู่ก่อน ขู่ไปก่อนให้แม่งไม่หนีกูแล้วค่อยทุบ
อ๋อเดี๋ยวมันหนีอะ
ไม่งั้นทุบไปเดี๋ยวมันหนีไง
อ๋อให้มันได้ใจอ่ะเนี่ย
ให้มันได้ใจว่าสู้ได้นี่หว่า
เฮ้ย
ไอ้กูก็สู้ได้นี่หว่าไม่กากนี่หว่า
<laughs>
ไอ้เฮียนี่แม่งสู้กูด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงอ่ะมันมาแล้วเนี่ยนินจาเนี่ยปิ๊งปลานี่ตายเลยเนี่ย
เออ แล้วตบแม่งหน่อย
โอ้โห โหดจริงๆ แล้วการ up skill นี่เราจะเน้นเป็น skill อะไรดี
ที่เน้นก็คืออัพ1นำแล้วก็2ตามแล้ว skill 3ก็คือไว้หลังสุดก็อัพไว้1ก่อนก็ได้ตอนเวล4
อืม ไว้หนึ่ง เพราะมันแค่เดินเฉย
อย่างที่เห็นก็คือ ใช่เพราะว่าต้นเกมก็คงไม่ได้วิ่งผ่านต้นไม้เท่าไหร่ ไว้รอเรามี
อืม
blink แล้วเดี๋ยวเราค่อยแนะนำจังหวะแบบวิ่งทะลุต้นไม้ไปดักฆ่าดีกว่า
เทคนิค อ่า นี่ครับออกมาเป็นมานาแบตเตอรี่เลยฮะ โอ้โห ลุมครับ
ส่วนช่วงต้นเกมอย่างนี้ใช่ไหมเราก็คิวโดยแบบ
อ่า
คิวโดยการใช้ skill 2เนี่ยวางไปใช่ไหมปาไปแล้วก็กด
อ่า
skill 1ตามมันจะโอกาสหลบยาก
เพราะมันจะ นี่ ขนาดกลางอากาศขนาดนี้นะ
ไม่ได้จ้ะ <laughs>
<laughs> เอาฮะดูเหมือนเป็นการนี่ให้ขวดกด โอ้โหอันติมาพอดีเลย ต้องมีสักหนึ่งศพแล้วเพื่อน ขอหนึ่งศพเป็นศพของนินจานะฮะ แน่ๆนะ อีมาปิ๊งปลาอะไรตรงนี้ล่ะ นี่ครอบ ไม่กลัวขี้เพจเหรอเพื่อน นี่มันกลับแล้วอ่ะ โอ้ ตอนนี้แฮมเมอร์มาแบบมาคนเดียวฮะ
The enemy is advancing.
วาร์ปมา200,000ครับตอนนี้ นี่ครับวิ่งตามฮะ
สิ่งก่อสร้างนี้
ไม่ทันเหรอ
โอ้เอ้ยเมื่อกี้นินจาตรงกลางมันก็ไม่ยอมเข้าไปคิว
มันเข้ามั่วไม่ได้ไงเราไม่มีบิงเว้ย
อ๋อเราจะหนีไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่า มันเข้าไปก็กด skill 1ก็โอกาสโดนก็ยากใช่ไหมเพราะมันเห็นเรา
อ่าฮะ
เราก็ทุบก็ไม่ถึงอีก
อุ้ยข้างบนข้างบน เห็นหรือไม่ อยู่แล้วนะต้น เดินเกมไม่ได้เลย
The enemy is advancing.
ตอนนี้คือพยายามเดินเกม นะพยายาม
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
มาแล้วฮะนี่ครับเคาะไปทีหนึ่งครับยังไงคุณต้นนี่ครับรวบทรงกลางสวยงามมากครับนี่ครับหลับแล้วหนึ่งตัวเคาะไปทีหนึ่ง มันไม่รออันติลาดวะเพื่อน
เฮ้ยจังหวะนี้เราก็
โอ
รีบคิวกันดีก้ว่า
จริงเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอก
มึงนี่แม่งพ่อพระจริงๆ เฮ้ยรักหน้ารอว่ะ อ้าว นี่ครับรอล็อกเคาะทีนึงจะไป ไหนเล่า
Set 'em up and knock 'em down.
เห็นหน้าเราไม่รัดเขาเขาก็ให้เราเห็นปะ
สุดยอด
คนเรามันต้องอย่างนี้เว้ยแบ่งกันเว้ย
โอ้โห
จริงว่าเราไม่รัดเขาเดี๋ยวเขาก็แบ่งเราเองอ่ะถ้าเรารอต่างคนต่างรอรัดใช่ไหมแม่ง
ไม่มีใครตีฮะ
แย่งกันทั้งเกมอ่ะ
โอ้โห นี่คือคนไทยตัวอย่างเนี่ย น้ำตาจะไหลกูมีเพื่อนดีขนาดนี้ทำไมตอนเล่นกับกูแม่งไม่เป็นอย่างนี้วะ
<laughs>
ตอนเล่นกับกูนี่ skill อยู่ครบเลยบางทีออเสร็จแล้วแม่งนี่ mana ยังไม่ลด <laughs> บอกกูว่าเข้าไม่ทัน
บางทีก็ เก็บไว้ช่วยไงเก็บไว้ช่วย
ไอสัตว์เอ้ย
ถอยไป
พวกกูได้ kill ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> เอามาต่อนี่ครับล็อกเล่นๆเฮ้ยฟิงปลามาฟิงปลา นี่ครับยกไปทีนึงครับสวยงามตามท้องเรื่องมากครับยังไงฮะตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ไหน นี่ครับเราจะเอา skill อย่างนี้ฮะโยนไป
เห็นหน้าจังหวะก็คืออย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็คือเราก็ใช้วิธีการปา skill 2แล้วยก
skill 2แล้วมันจะแม่นใช่ปะล่ะ
ใช่ โอกาสโดนมันก็เยอะกว่า
เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยทุบแม่งไป เน้นๆมา ไม่เน้นๆเหรออ๋อตัวนี้แล้วกัน มันใช่เรื่องไหมนี่ครับทุบช่วยเพื่อน slow เฉียบพลันนะ เฮ้ยพอคิวได้เนี่ย โอ้โหตายว่ะ
โอ้ยเร็ว แม่งวิ่งเร็วอ่ะ
แต่พูดถึงเล่นอย่างนี้เรื่อยๆก็คิวได้นะ5ตัว 5-1 ก็ไม่น่าเกลียดนะใช่ปะ
สเกลเขาเป็น carry คนเดียวไงทีมเราเราก็ให้เขาไปเถอะ
อื ม
ไม่เป็นไรหรอก เพราะเราก็ late แบบแบกไม่ค่อยไหวเหมือนกันเพราะดูฮีโร่อีกทีมนี่
ใช่เพราะเราโดน skill อ่ะ
ถ้าที่ ใช่ ถ้าสเกลเกิดก่อนใช่ไหมอีกทีมก็แบบอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้าดึง late นี่เราเหนื่อยแน่ๆทีมเราอ่ะ
เพราะนินจาอารักนาเลวานอร์ แล้วก็อะไรกันแฮมเมอร์สโตม
โจมตี
ทั้งทีมอ่ะโซติสด้วย โอ้โหครบเลย
โซติส
carry 5
นี่คือสไตล์คนไทยไง แต่เป็นคนไทยที่มีประโยชน์คนไทยแบบจับตันไง
<laughs> คนไทยไม่ตันนี่เล่นยากอะ
<laughs> ปกติจะเห็นเนี่ย ปกตินี่เฮ้ยไม่เลยคือจับมาเลยตอนที่กูเล่นนะมีอะไรวะไนฮาวเมดเบนสองตัวนี้คือกูอยากจะกดคอนแล้ว
<laughs>
<laughs> เมดเบนมันต้องมีของไงใช่ไหมล่ะถ้าแบบเขาไม่เล่นกับเราอย่างเงี้ยเขาควรจะแบบไปฟาร์มหนีฟาร์มอะไรอย่างงี้เก่งๆหน่อยฮะ แต่ถ้าแบบมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีของไง เอาครับ
เอาละนำทัพไปละ หัวหน้า
หา ไปครับดูเหมือนเขามีอันตรายแล้วตอนนี้ครับ โซติสมีอันตรายแล้วนี่ครับบิงไปแล้วครับตอนนี้ยังไงฮะมา skill 2กันทีนึงทุบหรือเปล่ายังไม่ทุบฮะ ต้องรีบคิวหนีออกก่อนฮะตอนนี้โอ้โห
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
มึงไม่ทุบไงต้นมึงไม่ทุบอีกแล้ว
คือถ้าทุบไปก็คือจังหวะบวกเราเมื่อกี้ เพราะยังไงมันก็ตายไงเมื่อกี้โดนหนักเลยอะ
อ๋อ เฮ้ยมึงทุบร้านให้กูหน่อยดิกูไม่สบายใจเลย
ถ้าทุบไปก็เปลืองไว้จังหวะ
เล่นอย่างนี้ไม่ทุบร้านเนี่ยโถ่
<laughs>
เอ้ย
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
เอางี้เลยอะขอให้ร้านเลยอะ
<laughs> มันผิดหูผิดต้นคนเดิมคนดีคนจังไรที่กูรู้จักไม่ใช่คนอย่างนี้
<laughs> ไปมึงพูดในขนาดนี้นี่
ไอสัตว์เอ้ย
ตบหน้ากูเลยดีกว่า
ลีจินแนไม่คือมึงบิ๊กบิงปุ๊บคาถาฟ้าอย่างเงี้ยแล้วกูจะอยากเล่นกับมึงไหม นี่ครับไปแล้วไม่รู้ตัวอีกแล้ว นี่ครับล็อกโดนด้วยฮะหรือเปล่าไม่รู้แต่โดนฮะ นี่ฮะคอติไปแล้วครับ โอ้โหโดนเร็ว นอนอยู่คนเดียวตอนนี้หนีออกมาก่อน
When do the real warriors show up?
ครับ นี่ครับกลับไปกัดต้นไม้หรือเปล่ายังครับเดินหนีออกมาก่อนครับนี่ครับโดนโซติก กัดต้นไม้เพื่อน โอ้โหเคาะมาครับนี่ฮะ โยนหรือเปล่า ยังจะกลับมาอีกนะ นี่ครับเคาะทีนึง สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่ฮะการใช้ skill ให้คุ้มค่าที่สุด มึงไม่ตายสักทีล่ะ ต่อดีต่อ ไปไหนเคาะฮะ ไม่มีสเกลซูมแล้ว
ตายแล้ว ให้เขาไปเถอะ เห็นนะเล่นอย่างเงี้ยโอกาสชนะมันมากกว่าไงเราวอชนะ เรามารอแม่งเมื่อกี้ถ้าไม่ทุบไอเรวานอร์ไปตรงเนี้ยไอแฮมเมอร์ตรงเนี้ยทีมเราแพ้นะเว้ย
อ่าฮะ จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยกูรู้แล้วทำไมถึงกูแพ้
โจมตี
ถ้าเป็นกูนะ assist จะไม่เยอะขนาดนี้
ถ้าเกมแบบชนะใสๆเงี้ยโอ้โหล้านกระจายอะแต่เกมอย่างนี้มันตึงไงมันต้องแบบช่วยให้ทีมเกิด
ต้องช่วยๆกัน
นิวจะทำไซโคนให้ด้วยเนี่ย
ใจเย็นไม่เอา เอาเจาะเกาะดีกว่า
<laughs> เอาเจาะเกาะเลยอะไล่ทุบอะ
เอ้ยอะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า skill มันกายภาพไงบวกกับ ulti ไงเราควรออกของให้มันเข้ากับ เขาเรียก combo กับ skill ตัวเอง นี่กูพูดมีเหตุผลไหมเนี่ย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยโคตรโคตรจะรอรัด
<laughs> ไม่มันเป็นเหตุผลที่ดีเว้ย
<laughs> อ๋อ
ถ้าพูดว่ารอร้ายก็น่าเกลียดดิมึงก็พูดให้มันหลีกเลี่ยงไง
หลีกเลี่ยงใช่ไหมก็แบบติด
<laughs>
skill จังหวะสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย่
ใช โอ้ยเอาว่ะ นี่ครับโดนฮะ
เฮ้ย
ปิงปลาปิงปลาไปแล้วครับ
น่ารอด
โอ้โหเยอะยังล่ะ นี่ฮะล็อกแล้วตัวนี้แต่ไม่น่าใช่ตัวจริงนะโดนชาร์จอยู่ฮะ ล็อกครับนี่ฮะล็อกสวยงามฮะ โอ้โหสวยมากครับพอรักซัด ยังไงต้น นี่ครับเอาตัวนี้ฮะ
True Ursa warrior!
โอ้โห
The Hellborn have overrun the Legion FOB.
ข้าว ไม่ได้ลงไม่แดก ยิงไปทุบปะ ไป skill หนึ่งไป
Legend can dig two graves!
เห็นนะเดี๋ยวได้คิวเราก็ได้เองเว้ยเราต้อง
<laughs> เป็นทีมเนี่ย
ช่วยๆกันก่อนตบตัวสำคัญสำคัญ
โอ้โห เพิ่งเคยเห็นต้นเป็นแบบนี้ต้นเนี่ยทำไงอ่ะ นี่ฮะช่วยกัน
When do the real warriors show up? You get
เฮ้ยต้นเมื่อกี้กูเห็นมึงถอยหลังไอสัตว์กูดูอยู่
pretty. Collect your trophies.
ต้น
ฮะอะไรนะ
กูเห็นมึงถอยหลัง
เอ้ยไม่ได้ถอยหลังกูปาไม้ไงกดปาไม้
อ๋อกดปลาไม้ได้ด้วยเหรอ
เมื่อกี้กดไม้ลอยไม่เห็นเหรอ
อ๋อไม่ปกติถ้าอยู่ติดตัวมันจะตีไหมเหรอ
อ๋อนี่กูกด W แล้วคลิกซ้ายไงมาเลยปาไม้
อ๋อ กูเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันทำได้ด้วย
มันจะสโลว์ด้วยนิดนึงไง
กูเพิ่งรู้เนี่ย โอ้ไม่โดน ยังไงต่อฮะ
ก็คือเวลาเราปาไม้อ่ะอีกทีมันจะโดนติด mini stun แล้วก็ slow ด้วย แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย 5,200 ก็ดาบทองไปเลยแล้วกัน
เอางั้นเลยเหรอเก็บอีก400นั่นนะ
<laughs> นี่เอาพูดจริงกูพูดเล่นนะเนี่ย แพ้นะต้น อารักหน้าเอาไปนี่คือทุกอย่างจบเลยนะ มึงเป็นขนมกรุบกรอบเลยนะ ออกนูก็ไม่ออกนูก็โหดนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวทำเกาะกระดูกดีกว่า
ออกนูก็โหดนะ
มึงอย่ายุดนะ
เฮ้ยออกนูดิออกนูอันนี้พูดจริงนะเอาจริงจังเลยเพราะการทั้งอารักหน้าทั้งอะไรนะ โซสติ๊กแฮมเมอร์สโตม เผื่อๆมึงกันเร็วนอได้ด้วย
ตัวกูไม่ค่อยโดนเกี่ยวหรอกไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวมึงกันเร็วนอได้ด้วยนะ
กันได้ไงวะ
เพราะคนท้ายเกมกูเร็วนอออกเฮกกูรู้
<laughs> โคตรจินตนาการล้ำลึกสัตว์เลย
<laughs> เขาเรียกว่าอ่านขาดด้วยเพื่อน <laughs> อ๋อเรากลับมาฟาร์มกันต่อเฮ้ยแต่ถ้าออกเป็นโลบล็อกอะไรอย่างนี้ไม่ดีหรอ
มันก็ดีแต่ว่าเราของจะช้าไง
อืม
คือตัวนี้จริงๆมันก็อย่างที่เห็นอ่ะไม่ต้องไปยืนโดนแทงหรอกเพราะว่าเราเข้าแล้วก็ออกเลยรอตัดจังหวะดีกว่า
อืม อืมเราแบบเกี่ยวปับเลยตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งให้หลับไปเลย
ใช่รอช่วยเพื่อนแล้วก็เสียบแม่งเลย
อ่ะเสียบตัวนี้ก่อนเลย เชื่อกูดิ แฮมเมอร์เนี่ยเหมือนคอนเน่อะกรุบกรอบ
มันจะไม่ตายอะดิ
จริงเหรอ
เราไม่มีเกาะกระดูกอะ
ไปเอาตัวอื่นก็ได้
โอ้อยากจะบวกล่างแล้วเนี่ยเอาไงดีวะ
ไปดิไปดิอ้าวโดนใบฮะ
มาละโอ้
โอ้โหสองที
ยว่องไว
ออกอะไรกอกระดูกเหรอ
เกาะกระดูกนี่แหละตีหนักดี
อืม ไปแล้วฮะซูมไปแล้ว นี่ครับเทคนิคการเขาเรียกอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะโอ้โหโดนเร็วนอฮะเฮดออกมาก่อนฮะตอนนี้ ล็อกออกกระดูกมาส่งครับนี่ครับ
เนี่ยแหละเราหน้าที่แค่นี้แหละ เข้าไปเปิด
อืม ได้หมดทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้โหแล้วมาตาย
เฮ้ย โอ้โห กดบิงผิดทาง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิด
จะ
ฮะ
เมื่อกี้จะรอบิงไงจะรอบิงไปตบลักหน้าโดน
อ๋อ
Overrun a Legion FOB.
skill 2 โซติสบิงไม่ออก
อ๋อ
ไม่เป็นไรไว้ทีมเราไฟชนะก็ดีใจ
โอ้ เย้ย ปิ๊งปลามาฮะนินจาฮะ เดี๋ยวไว้ขออีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอคุณต้นซื้อคอมใหม่ก่อน
เราจะ stream พาเล่นแบบอย่างนี้
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
เลยหวังชนะอย่าง เดียวทีมไม่ต้องสนใจ
แต่พูดถึงนะตอนนี้คือเราไม่มีคลิปจะลงแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ผมไม่สบายไป คือเราไม่มีคลิปลงจริงๆเว้ยคือตอนนี้ถ้าแบบใครอยากให้เล่นตัวไหนคือแบบบอกได้เลยนะ
The Legion barracks are liquidated.
โอ้โหนี่ฮะหลบทีนึง
เฮ้ยทีมกูแม่งเอาใหญ่ไว้แม่งพังงาสัตว์อ่ะ
นี่ อะไรนะ
ทีมกูแม่งพังงาสัตว์อ่ะ
เออ แล้วไม่กินต้นไม้ก่อนไปมึงสอนกูเองไม่เหรอ ให้กินต้นไม้ก่อนไปอ๋อ
นี่ไงมากินตรงนี้เอา เฮ้ยต้นไม้มีทั้งแมปเว้ยไม่ต้องรีบ
เอาครับมาต่อฮะ นี่ฮะล็อกให้เพื่อนโอ้โหสวยงามมาก2ตัวฮะยังไงครับทุบตัวนู้นเอาไม่ทุบตัวนั้นทุบตัวนี้ เดินหนีมาก่อนครับยังไงฮะกินต้นไม้ต้นแมวต่อเหรอ โหถ้ามึงทุบนินจาชนะแล้วต้น
เดี๋ยว รออยู่
ไม่ทุบนินจาแต่แรกวะ เอาฮะ นี่โอ้โห
โอ้ยพอดีเลยแม่งบิงพอดีกูเดา
ไม่ทุบนินจาบอกกูก่อนเมื่อกี้เนี้ย มันเปราะกว่า
อ๋อโซติสมันตายยากมันตีหนักเหมือนกันนะก็เลยเอามันก่อนเพราะเราทุบหนักอยู่แล้วไง
โอ้โหนี่กูทุบนินจาน่าจะจบไปโทษติ๊กไว้ทีหลังเฮ้ยมีคนเอามึงอ่ะเห็นปะ
กะจะรอดักเก็บซะหน่อยแม่งวินวอล์กอีก
โอ้มีดาวเก็บด้วย
เมื่อกี้กูแอบหลังต้นไม้อยู่ไงรอเก็บ
นี่ไง เนี่ยอันติเนี่ยวินวอล์กไปเลยเออเนี่ยวาร์ปไปเลย นี่ครับเทคนิคการเล่นเขาเรียกอะไรการที่แบบเราเจอกับอารักหน้านะอย่างน้อยๆครับถ้าเราไม่มีนูนะ 4,000 อ่ะเราไม่ต้องซื้อหรอกเราซื้ออันนี้ดีกว่าวาร์ป100 กว่าบาทสบายๆฮะขำๆ เนี่ยครับเราจะแบบว่าโดนปุ๊บวาร์ปแม่งเลยรอดแน่นอนนะฮะ สวยงามมากครับตอนนี้สเกล ผมพูดถึงตัวนี้มันเป็นฮีโร่ที่เขาเรียกอะไรนะตัดต้นไม้เพื่ออะไรวะ
จะกินต้นใหม่เมื่อกี้เหลือ2ต้นไง
อ๋อ reset ว่างั้นเถอะ
เราไม่ได้บอกวิธีการ gank นี่หว่าที่บอกเมื่อกี้
ฮะ
ที่ กด skill 3วิ่งเข้ามาในเนี้ยเราก็รอดักตบคือวาง skill 1แล้วก็บิงเข้าไปตบเลยวิธีการ gank เลย
ก็คือประมาณว่าอารมณ์ว่าถ้าใครหิว creep ล้ำหน้ามานิดนึงนี่คือโดนเป่าไฟเหลืองเลย
ใช่โดนแน่ๆ
The Hellborn have overrun the Legion barracks are liquidated.
ประมาณอย่างเงี้ย คือเรากินเข้าไปก่อนแล้วเราก็ซุกแต่นี้แม่งมันต้นไม้มันน้อยไงอย่าซุกอย่างเยอะ
ซุกไม่ได้นะซุกมาปุ๊บคือถ้าใครแบบเราก็วาง skill หนึ่งรอจังหวะให้เขา แบบเขาไม่เห็นแล้วก็
The enemy is advancing.
blink ไปทุบ ใช่ปะล่ะเพราะไงเขาโดน skill หนึ่งมันจะลดเกราะด้วยถ้าเขาจะหนีแล้วก็เ
ใช่
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
อาไม้ปาแม่ง อะไรประมาณนี้
คือเราวาง skill 1ก่อนเว้ยแล้วก็ ulti
อ่า ฮะ นี่ฮะโอ้โห ต้นเอ้ยทุบหน่อยไหม
Ursa has gone
กูไม่ดูมึงแล้วนะมึงไม่รัดเนี่ยกูไม่ไหวแล้วนะกูดูแล้วกูหงุดหงิด
เฮ้ยอันนี้เพื่อนมันตีแรงไม่ใช่ไม่รัดกูกดไม่ทันเลยไม่ตีเลย
อ๋อรัดไม่ทัน นี่ฮะ ก็จบสำหรับเกมนี้ครับน่าจะได้เทคนิคการเล่นเดดวูดคร่าวๆนะสำหรับคุณเตอร์ก็ kill ทั้งหมด9ตัวตาย2นะฮะ assist อีก21ฮะนี่ไง โอ้ assist แม่งเยอะจริง โอเคครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันในเพจนะจ๊ะ
ครับสำหรับใครนะครับที่อยากทราบเทคนิคการเล่นนะครับของฮีโร่ตัวไหนก็ขอกันมาได้เลยนะครับแล้วถ้าไม่อยากพลาดจริงๆครับนี่เลยครับกด Subscribe พวกเราครับหรือกดติดตามนี่กดแบบนี้เลยครับ ยังไงเราก็จะมีคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆแน่นอนครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย